กลับมาพบกับผมเบียร์อีกเช่นเคยนะครับ กับ TW Verse Make You Happy in Every Verse ครับ ในสัปดาห์ก่อนนะครับ น้องโมได้ทำการรีวิวกล้อง Instant จากค่าย Fujifilm ไป นั่นก็คือ Instax mini 9 นั่นเองครับ มาถึงสัปดาห์นี้นะครับเป็นคิวของผมบ้าง เพราะฉะนั้นผมไม่ยอมครับ เพราะเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยถนัดที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้กล้องที่ผมงัดมาเพื่อที่จะมาสู้กับน้องโมให้ได้นะครับ นั่นก็คือ Instax mini 40 ตัวนี้ครับ เรามาพูดกันถึงเจ้า Instax mini 40 ตัวนี้กันดีกว่านะครับ กล้องตัวนี้นะครับผลิตโดยบริษัทกล้องชื่อดังอย่าง Fujifilm นั่นเองครับ ซึ่งเป็นบริษัทหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโด่งดังในวงการของกล้องและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาค่อนข้างนานมากแล้วนะครับ แล้วก็ต้องขอทำความเข้าใจกันอีกนิดนึงนะครับว่ากล้องตัวนี้ไม่ใช่กล้องโพลารอยด์นะครับโพลารอยด์เนี่ยเป็นเพียงแบรนด์หนึ่งที่ผลิตกล้อง Instant ออกมาเท่านั้นเองนะครับ แล้วพอดีว่า mass มากๆ จนทำให้คนพูดกันติดปากมากเหมือนกับที่เราเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่ามาม่านั่นเองครับ ก่อนจะไปกันต่อนะครับ ต้องเน้นย้ำอีกทีนะครับว่า Polaroid เป็นหนึ่งในบริษัทที่ผลิตกล้อง Instant Fujifilm ก็ผลิตกล้อง Instant ชื่อว่ารุ่น Instax ครับ
ดังนั้นถ้าเรียกผิดนะตากล้องจะตีปากหนึ่งที
อุ้ยใจร้ายไปหรือเปล่า เอาเป็นว่าไม่ใช่โพลารอยด์นะครับ กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อนะครับ เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยทำมาจากพลาสติกนะครับ ตัว body ของเขาซึ่งทำให้มันมีน้ำหนักเบามากๆนะครับ แถมเขานะครับยังหล่อพลาสติกเนี่ยให้ออกมาเหมือนกับหนังด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับกล้องฟิล์มที่เป็นกล้องแบบนี้ <laughs> กล้องฟิล์มจริงๆนะครับ มองเผินๆผ่านๆเนี่ยแทบจะแยกกันไม่ออกว่าอันไหนพลาสติกอันไหนเหล็กนะครับ ตัวกล้องนะครับมาพร้อมกับเลนส์ fix ขนาด 60 มิลลิเมตรครับ ซึ่งถือว่าพอเหมาะพอดีมากๆสำหรับการถ่าย portrait นะครับ ใครที่ใช้กล้องดิจิตอลแล้วเป็นสายใช้ fix 50 กับ 85 เรารู้กันนะครับ ระบบการทำงานของ Instax mini 40 ตัวนี้นะครับ เป็นกลไกที่เรียกว่าเรียบง่ายมากๆนะครับ ตรงนี้เป็น Viewfinder นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มชัตเตอร์ครับ อันนี้เป็นแฟลช แล้วก็กล้องตัวนี้นะครับจะมีระบบที่ช่วยวัดแสงเรานะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีไฟบอกสถานะการทำงานด้วย กล้องตัวนี้นะครับทำงานด้วยถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับ ทำงานด้วยถ่าน 2A 2 ก้อน เมื่อใส่แล้วนะครับ เวลาเราใส่ฟิล์มแล้วก็เปิดหน้าเลนส์เนี่ย ตัวกล้องจะพร้อมทำงานทันทีนะครับ Instax mini 40 ตัวนี้นะครับ มีจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นจุดขายแล้วก็เป็นจุดเด่นไปจากมินิรุ่นอื่นๆนั่นเองครับ นั่นก็คือ Selfie Mode ซึ่งถ้าถามว่ามันแตกต่างจากกล้องมินิตัวอื่นยังไงนั่นแหละครับ ก็คือหลายคนนะครับอาจจะเจอปัญหาเซลฟี่แบบนี้หน้าตัวเองเบลอแต่เพื่อนชัด เคยเจอกันไหมครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับออกแบบโหมด selfie mode ออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนั้นนะครับ ก็คือพอเราดึงด้านหน้าเลนส์ออกมาแบบนี้นะครับ จะเป็นการย่นระยะโฟกัสนะครับให้เข้ามาใกล้มากขึ้นนั่นเอง นั่นหมายความว่าเราอาจจะหมดปัญหาการเซลฟี่แบบนี้หน้าเบลอแต่เพื่อนชัดก็เป็นได้ครับ Instax mini 40 นะครับใช้ฟิล์มขนาดมาตรฐานทั่วไปสำหรับรุ่นมินิเลยครับ ซึ่งชื่อฟิล์มก็ชื่อว่ารุ่นมินินะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Universal ของกล้อง Instax รุ่นมินิเหมือนกัน ตัว ISO นะครับถูกล็อกไว้ที่ 800 ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าถ้าเราถ่ายในที่มืดแล้วจะได้ภาพมืดๆออกมา ส่วนถ่ายในที่สว่างนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าจะได้ภาพสีขาวออกมาครับ เพราะว่าตัวกล้องเองเนี่ยก็มีโปรแกรมในการคำนวณผ่านรูรับแสงตัวนี้ ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้นะครับให้ดูชัดๆตัวนี้ พอเมื่อกล้องคำนวณแล้วเนี่ยก็จะปรับค่าแสงให้เหมาะสมที่สุดกับฟิล์มนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากครับ Don't think just place ครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าฟิล์ม 1 ใบก็ประมาณ 30 บาท อันนี้อาจจะต้องคิดให้ดีนิดนึงนะครับว่าเราจะจัด compose ยังไง แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องแสงครับ Flash เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับกล้อง Instant ที่หลายคนเนี่ยก็คงเข้าใจกันแล้วนะครับว่าเราไม่สามารถเปิดปิดได้ ยกเว้นแต่ว่าบางรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นพิเศษจริงๆ ขอยืมครับ อันนี้เป็นกล้องของตากล้องเราเองนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษ Instax mini 90 นะครับ สามารถเปิดปิดแฟลชได้เอง ซึ่งถือว่ามีน้อยมากๆ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ การถ่ายรูปโดยที่เรามีแฟลชหรือเราไม่มีแฟลชนี่ก็สามารถถ่ายรูปได้ดีเหมือนกัน แต่พูดอย่างนี้นะครับ หลายคนก็อาจจะไม่เห็นภาพ เพราะฉะนั้นผมจะเปิดช่วงใหม่ครับ นั่นก็คือ ถ่ายรูปไปไหน เป็นการจัด photo trip สั้นๆ เดี๋ยวยังไงไปดูกันครับ แล้วเราก็เข้าสู่ช่วงถ่ายรูปไปไหนวะนะครับ ก็จะเป็นการจัด photo trip เล็กๆของเรานะครับ วันนี้ผมเอา Instax mini 40 มานะครับ พร้อมกับฟิล์มอีก 10 ใบ แต่ผมคงใช้ไม่ถึงหรอก แล้วก็วันนี้นะครับเรามีนางแบบสุด Exclusive นะครับ ทุกคนรู้จักกันไหมครับ น้องโมของเรานั่นเอง เชิญครับเชิญ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบนี่ต้องพูดใกล้ๆไมค์นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเดี๋ยวโมก็จะใส่ซับเพิ่ม
ตอนนี้ผมคิดว่าเสียงลมน่าจะดังกว่าเสียงพวกเรา
น่าจะดังกว่าเสียงโมแล้วอ่ะก็คือเดี๋ยวโมนะคะ จะเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ให้กับเบียร์ในวันนี้จ้า
ใช่ครับ จากคลิปที่แล้ว Instax mini 9 เนี่ยผมเป็นแค่ตากล้องถ่ายวิดีโอให้น้องโม วันนี้ผมจะมาถ่ายน้องโมให้ทุกคนดูกันนะครับ
ใช่
จะเป็นยังไง
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ไปจ้า
ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นกันนะครับ กล้องของเราจะถ่ายไม่ได้ถ้าไม่มีฟิล์มนะครับ ก็วิธีใส่ฟิล์มนะครับ ก็ง่ายๆสำหรับตัว Instax mini นะครับ เราจะเปิดฝาหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนสังเกตดูว่าตรงนี้จะมี mark สีเหลืองอยู่ mark ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสังเกตนะครับที่ทำให้เราเนี่ยใส่ฟิล์มได้ถูกด้านนะครับ โดยตัวฟิล์ม เดี๋ยวผมวางกล้องก่อนนะ ตัวฟิล์มของเรานะครับ เมื่อทำการแกะออกมาจากซองแล้ว เมื่อทำการแกะออกมาจากซองแล้วจะมี mark สีเหลืองอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับวิธีใส่ก็ง่ายๆครับก็คือเอาตลับฟิล์มใส่ลงไปแบบนี้ นะครับจากนั้นก็ปิดฝา โอเคเปิดกล้องแล้วก็กดชัตเตอร์1ครั้ง พอเราเอาแผ่นปิดตลับฟิล์มออกมาแล้วนะครับแค่นี้กล้องของเราก็พร้อมใช้งานแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ผมจะถ่ายน้องโมออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนไปดูกันเลยครับวันนี้เราจะถ่ายภาพกันจนถึง4 ทุ่ม ใช่เราจะถ่ายภาพกันจนถึง4 ทุ่มเลย <laughs> 1 2 3
ที่บอกว่า โมเชื่อเสมอว่าต่อให้หน้าเราแย่แค่ไหนรูปจะออกมาน่ารักเพราะว่าเราอะ ถ่ายดี
นี่ ผมเจอเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าการที่รูปออกมาดีเนี่ยแปลว่า แบบสวย
อ้าวใช่
แต่ถ้าเกิดว่ารูปออกไม่ดีแปลว่าตากล้องฝีมือไม่ถึง
ถูกต้องค่ะ
ทุกคนคิดว่าไงครับ
เรื่องนั้นเป็น100% true
ระหว่างที่เรารอรูปขึ้นนะครับรูปเนี่ยใช้เวลาประมาณ1 นาทีถึง2 นาทีเนาะถึงจะเริ่มมีภาพขึ้นมา
90
90 วิก็ประมาณนาทีครึ่งแต่ถ้าจะให้แบบสมบูรณ์เลยก็รอประมาณ5
ประมาณ
นาทีนะครับ อันนี้เป็นใบแรกที่เราถ่ายออกมาก็ ถือว่าเป็นการลองแล้วกันนี่เป็นการใช้ของผมครั้งแรก
แรกจริงหรือเปล่า
ครั้งแรกจริงๆ
ครั้งแรกจริง
ใช่เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าภาพที่ออกมาจะเป็นยังไง ใช่ทำท่าอย่างเงี้ยแล้วก็ น่ารักน่ารัก โอเค1 2 3อันนั้นเครียดหรือเปล่า
คิดแล้วยิ้มด้วยแปลว่ายังไงคิดแล้วยิ้มด้วย
คิดกำลังแบบทำท่าแบบเหมือนแกล้งคิดอะแล้วก็ยิ้มอะ โอเคอ่ะหนึ่ง สอง อ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับผมจะอธิบายเรื่องการทำงานของกล้องตัวมินิ40สักนิดนึง กล้องตัวนี้นะครับหลักการทำงานของมันก็คือ auto 100% นะครับผมจะไม่เหมือนกับมินิ9ที่จะมีการคำนวณแสงแล้วก็ให้เราหมุนวงตรงหน้าเลนส์เหมือนกับของน้องโมที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่าเวลาเราถ่ายภาพ portrait เนี่ยท่าตากล้องจะต้องเหนือกว่าท่าแบบเสมอไม่เชื่อดู
นี่ใช่ไหม
ใช่อย่างนั้นแหละ
หนึ่ง
ชูสูงชูตรงๆได้ไหม
สอง
อ่าฮะ
สอง
อย่างนั้นแหละแขนซ้ายงอ
เนี่ย
นิดนึงโอเค โอเค1 2 3 ใช่ แล้วก็ยิ้มสวยๆ 1 2 3และนี่คือรูปที่ process สมบูรณ์แล้ว มีความโฟร์มดสุดๆ
น่ารักเนาะ
อันนี้มาจากโฆษณาเลสนา
เฮ้ย
อ๋อ เกือบลืม เดี๋ยวให้น้องโมไปเซลฟี่ตัวเองดีกว่า เพราะว่า
เอาอีกแล้วอ๋อน้องคนนี้
กล้องตัวนี้มี selfie mode ด้วย ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคนดูนะครับเนี่ย เวลาเราเปิดเลนส์ออกมานะครับ มันจะมีคำว่า selfie mode อยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ ซึ่งตอนแรกผมไม่รู้ ผมก็นึกว่า selfie mode ให้กดเข้าไป กดเข้าไปอย่างนี้ <laughs> แล้วผมก็งงว่าทำไมหน้าเลนส์มันปิด แล้วก็เพิ่งมารู้อ๋อไม่ใช่ selfie mode เนี่ยมันคือการดึง หน้าเลนส์ออกมาแบบนี้นะครับ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึง แต่ไม่ต้องกลัวมันพังนะครับ ดึงออกมาจนมันขึ้นคำว่า selfie mode on แบบนี้นะครับ ก็พร้อมใช้งานโหมดเซลฟี่ได้แล้ว ซึ่งโหมดเซลฟี่นะครับ มันจะทำให้ระยะโฟกัสของเราเนี่ยเข้ามาใกล้มากขึ้นกว่าเดิม อยู่ที่ประมาณ 30 ฟุตเป็นเอ้ยไม่ใช่สิ 30 เซนเป็นขั้นต่ำก็คือ 1 ฟุตนะครับ ซึ่งใครก็ตามที่ประสบปัญหาการใช้กล้อง Instax หรือ Instant นะครับ ถ่ายภาพแล้วหน้าตัวเองเบลอแต่เพื่อนชัด อันนี้แก้ปัญหาได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้น้องโมไปลองดูว่าเซลฟี่ออกมาแล้วเป็นยังไง และแล้วเราก็ได้รูปมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นรูปที่ผมให้น้องโมไปเซลฟี่ ระยะประมาณ 1 ฟุต ก็คือ 30 เซนนะครับ ก็เรียกได้ว่าภาพเนี่ยไม่เบลอนะ สังเกตดูง่ายๆเลย เดี๋ยวยังไงผมขึ้นภาพให้ดู ในวิดีโออีกทีนะครับ ก็ ค่อนข้างชัดมากเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าระยะ 1 ฟุตเนี่ย Instax Mini 40 เอาอยู่ เรามาพูดกันถึงเรื่องของการใช้งานเจ้า Instax Mini 40 ตัวนี้กันดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ไปลองใช้งานมาแล้วนะครับ ก็บอกได้เลยว่ากล้องตัวนี้นะครับ ถ้าจะเอามาเทียบกันในเรื่องเทคนิคกับกล้องตัวอื่นๆ ที่เป็นกล้องดิจิตอล กล้อง DSLR หรือว่ากล้องฟิล์มนะครับที่ใหญ่กว่านี้เนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าอย่าเอามาเทียบกันดีกว่าครับ เพราะว่ากล้องตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องเทคนิคอะไรก็ตามเนี่ยสู้ไม่ได้เลย แต่สิ่งที่กล้องตัวนี้นะครับถือว่าเป็นจุดขายและก็เป็นสิ่งที่สู้กับกล้องตัวอื่นๆได้ นั่นก็คือประสบการณ์การใช้งานครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าจากการทดลองใช้เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยกล้อง Instant นะครับให้ความสนุกในการถ่ายรูปกับผมมากๆนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ แค่จัด compose เล็งและกดชัตเตอร์นั่นเองครับ ความลุ้นนะครับเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำการกดปุ่มชัตเตอร์นะครับ เพราะว่าต้องลุ้นว่าภาพที่ผมถ่ายออกมาเนี่ย มันจะสว่างมากไป สว่างน้อยไป compose เป็นไปตามที่ต้องการไหม หรือเบลอหรือเปล่า ความสนุกของกล้อง Instant แบบนี้นะครับ เรียกได้ว่ากล้องอื่นๆเนี่ยให้ไม่ได้ครับ และที่สำคัญนะครับทำสำเนาซ้ำไม่ได้ อันนี้เป็นความสนุกนะครับสำหรับผม และก็ใครหลายๆ คนที่ซื้อมาใช้นั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปรบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวของพวกเรานะครับสำหรับคลิปถัดไปเราจะเอาไอเทมตัวไหนออกมารีวิว ก็ขอฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ